สวัสดีครับพบกับเกมความรอบรู้สอบครูสอบเข้ารับราชการ วันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคำถามทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ ข้อแต่ละข้อให้ตอบภายในเวลา ห้า วินาที พร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมได้เลยครับ ประเทศที่เข้าร่วมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม มีทั้งหมดกี่ประเทศ ตอบ สิบเอ็ด ประเทศ การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง มีทั้งหมดกี่ชนิดกีฬา ตอบ สามสิบหก ชนิดกีฬา ซีเกม สองพันยี่สิบสาม จัดเป็นครั้งที่เท่าใด ตอบครั้งที่ สามสิบสอง ประเทศใดเป็นเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ตอบประเทศกัมพูชา ประเทศใดเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ตอบประเทศเวียดนาม ในกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ประเทศไทยคว้าเหรียญทองได้ทั้งหมดกี่เหรียญ ตอบ หนึ่งร้อยแปด เหรียญ ประธานอาเซียน สองพันยี่สิบสาม อยู่ประเทศใด ตอบประเทศอินโดนีเซีย ประธานอาเซียน สองพันยี่สิบสาม มีชื่อว่าอย่างไร ตอบนายโจโค วิโดโด คำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้หน้าที่มีวินัยฝ่ายความดี คำขวัญเนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูดีศิษย์ดีมีอนาคต แชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง คือทีมชาติใด ตอบทีมชาติอาร์เจนตินา ทีมฟุตบอลได้ชูถ้วยฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ ตอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่เท่าใด ตอบฉบับที่ ยี่สิบ พรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด อันดับที่หนึ่งได้สสจำนวนเท่าใด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน จังหวัดใดที่ได้มีการเลือกตั้งใหม่ เฉพาะหน่วยที่ สิบ เขตหนึ่ง ตอบ จังหวัดนครปฐม ChatGPT ได้รับการพัฒนาโดยใคร บริษัท OpenAI บัตรเลือกตั้งสำหรับใช้เลือกพรรคหรือสสบัญชีรายชื่อเป็นบัตรสีใด ตอบบัตรสีเขียว โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า เริ่มเปิดให้ลงทะเบียน และใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนใดถึงเดือนใด ตอบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการโครงการมหกรรมการเงินเพื่อครูไทย สร้างโอกาสใหม่ เพื่อชีวิตครูไทย ที่ดีกว่า Unlock a Better Life ในระดับภูมิภาค โดยจังหวัดใดเป็นที่แรก ตอบจังหวัดกาฬสินธุ์ องค์การอนามัยโลกตัดสินใจไม่เชิญประเทศใดเข้าร่วมการประชุมใหญ่ ประจำปีนี้ หลังทางการจีนคัดค้านอย่างหนัก ตอบประเทศไต้หวัน ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ พบกับเกมความรอบรู้สอบครูสอบเข้ารับราชการได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ